สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ สูตรนะคะ สูตร จับชุดใหญ่เนาะ สามตัวนะคะ สามตัวชุดใหญ่นะคะ ทุกคน เอามาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์นะคะ ให้มันสุขสมชื่อนะคะ ให้มันสุขสมชื่อนะทุกคนเนาะ เอาพินิจพิจารณากันดูนะคะ วันนี้แอดก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ เอ้ย เลขแต้มเหมือนแต้มมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือว่าเลขมันไม่ใช่เลขที่ตัวเองสนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน โอ้ย แอดว่ามันบ่ค่อยงาม <laughs> เอามาดูกันนะคะทุกคน ขอให้แต้มเข้านะคะ ขอให้แต้มเข้า อะไรก็อย่าหลุดนะคะ อะไรก็อย่าหลุด ชุดใหญ่นี่ไม่หลุดแน่นอนนะคะ แต่ชุดเล็กนี่พิจารณากันดูหน่อยเด้อ หาคัดเอาเลือกเอานะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็ตั้งความหวังกับตัวเน้นของแอดนะคะ เน้นจังใดล่ะแอดก็ เอ้ย โอ้ย แอดบ่ค่อยมักเลขวันนี้นะคะ ไม่ค่อยถูกชะตานะคะ <laughs> แอดไม่ค่อยถูกชะตากับเลขวันนี้นะคะ ทุกคน จักเป็นจังได๋บ่ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเด้อ นี่นะคะ งวดก่อนเราก็เข้านะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ เราจะมีชุดเน้นแล้วก็ชุดอันนี้ให้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปกันเลยนะคะ เพราะว่าคลิปจะยืดจะยาวเนาะ เราก็ให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ พวกนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ชุดสี่ตัวมาตัด มาจับนะคะ เราจะใช้ชุดสี่ตัวมาจับนะคะ ทุกคน นี่เนาะ จะใช้ชุดสี่ตัวแบบนี้ค่ะ จับชุดสี่ตัวชุดเต็มนะคะ นี่นะคะ เราจะจับชุดนี้นะคะ เอามาจับนะคะ เอามาจับ เอามาจับ เขาเรียกจับอะไรอะ จับชุดเต็มเลยนะคะ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ เอ้ย หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ มาดูกันนะคะ มันเข้าทุกงวดละค่ะ สี่ตัวนะคะ แต่ว่าจับบ่ได้ค่ะ <laughs> จับบ่ได้ค่ะ ไผจับได้ก็จับจ้ะ มาดูงวดนี้นะคะ มาดูงวดนี้กันก่อนเลยนะคะ งวดนี้เราจะดูตัวไหนกันก่อน สองตัวบนทุกคนก็คงดูแล้วเนาะ เออ สองตัวบน FC ก็คงดูแล้วนะคะ เราก็ไปพวกนี้กันเลยนะคะ ให้ดูชุดเล็กชุดเน้นกันหน่อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เอาตามนี้นะคะ ตามนี้นะคะ มันสิแม่นอยู่บ่ แอดว่านะคะ เอ้ย แอดไม่มีชุดไหนชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่หลานมันเน้นให้ 46 ก็ลองดูเด้อ มันจะมาไหมทุกคน ก็เจ้าแม่เน้นให้นะคะ ตัวเน้นบางทีก็ไม่มานะคะ 5 แอดนี่สงสัยจะขึ้นบนนะคะ 5 แอดเนาะ สงสัยจะขึ้นบนนะคะ อันนี้ก็คือสามตัวชุดเน้นของเรานะคะ ชุดเน้นนะคะ แต่ชุดเน้นเนาะ แต่ว่านะคะ แอดทำชุดนี้ก่อนชุดนี้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ไปจับนะคะ ใช้ตัวนี้ไปจับนะคะ ก็คือ 0123456 นะคะ 0123456 นะคะ 10 บนนะคะ 012345 นะคะ 456789 นะคะ 456789 อันนี้คือชุดเน้นชุดเต็มของเรานะคะ เราจะใช้ชุดนี้ละค่ะไปจับนะคะ ไปจับ อันนี้ก็คือชุดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัว อันนี้ก็คือชุด 4 ตัวที่แอดจับนะคะ ที่แอดจับ แอดก็จับได้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองดูเด้อ อันนี้ก็ยังจับไม่เคยเข้าเลยนะคะ มีแต่เฉียดกับซุยนะคะ อันนี้ก็อัดตัวเลขเจ้าของค่ะ <laughs> เลขตัวเองชอบนะคะ มักหลาย บัดนี้เอา อันนี้ก็เข้ากับสูตรหลานเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอาเด่นบนหลานนะคะ เรามาดูเด่นบนหลานกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เด่นบนหลานนะคะ ดูชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่หาคัดเอาเลือกเอาในชุดใหญ่เด้อทุกคน แอดว่าชุดใหญ่นี่เปอร์เซ็นต์เข้าสูงเลยนะคะ แต่ว่านะคะ เลขมันก็เป็นเปียกๆ ค่ะ เอานี่นะคะ เราได้เด่นบนหลานมาแล้วนะคะ เราจะไปจับนะคะ 62559 นะคะ 6259 นะคะ เอาลืมให้เบิ่งสองตัวบน สองตัวบนก่อนนะคะ สองตัวบนอะไรที่มี 6259 นะคะ เราจะเอาชุดนั้นไปหมดเลยนะคะ 6259 นี่นะคะ ทุกคนนี่ 6259 เนาะ ตามนี้นะคะ ทุกคนก็ดูกันแล้วเนาะ มาดูชุดใหญ่กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ FC ก็เมื่อยฟังแล้วว่าซั่น ฟังตั้งแต่เช้าพุ้นแอดว่าซั่น เอานี่นะคะ เด่นบนแอด 012345 นะคะ 012345 นะคะ เด่นบนหลานนะคะ 6259 นะคะ 6259 ชนกันอยู่ที่ 25 ค่ะ ชนกันอยู่ที่ 25 นะคะ สูตรนี้ชนกันอยู่ที่ 25 ค่ะทุกคน เอา 25 นะคะ ทุกคน 25 นะคะ มัน 6529 นี่แหละ มันต้องมาแน่นอนนะคะ เด่นบนหลาน หรือว่าจะกอดคอกันมาเลยค่ะ อาจจะออกเป็น 625 259 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือจะเป็น 259 อย่างเงี้ยก็ลองจับดูเด้อ สี่ตัวเนี่ยนะคะ 625 งวดก่อนนี่ก็เกือบแตกนะคะ เกือบแตกสามตัวเลยได้นี่ เห็นบ่ 673 ตรงๆ งวดนี้อาจจะเป็น 625 หรือเปล่านะคะ หรือจะเป็น 629 ค่ะ 629 ก็สวยเนาะ 259 อย่างเงี้ยบ่ค่ะ เอาลองดูเด้อ อันนี้ก็ชุดของหลานนะคะ เราจะเอาไปตัดนะคะ เราจะไปตัดของแอดชนกับหลานที่ 25 นะคะ ปากกาแอดก็จะแม่น จะแม่นเนาะ ปากกาแอดนะคะ ไอ้พวกอื่นก็ไม่ให้ดูแล้วนะคะ เราจะให้ดูชุดใหญ่เราเลยนะคะ เราจะให้ดูชุดใหญ่เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นี่นะคะ ทุกคน ชุดใหญ่ของเรานะคะ ชุดใหญ่ของเรามาแล้วนะคะ เราจะใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวสูตรแอดนะคะ แอดจะใช้หลักร้อยทั้ง 6 ตัวสูตรแอดนะคะ แต่ว่า 4 นะคะ 4 นี่ติดดับหลักร้อย เออ ซ่างมันเถอะค่ะ เผื่อมันหลุดค่ะ ถ้ามันไม่หลุดมันก็จะขยับไปตัวอื่น เราก็จะได้โต๊ดบ่ค่ะ หรือยังไงนะคะ 164 นะคะ ตัวที่ชนกับหลานสุดๆ นะคะ ไม่เป็นไร เราใช้หลักร้อย 6 ตัวนะคะ 6 ตัวชุดใหญ่นะคะ จังได้กับเขาละค่ะ นี่นะคะ ชุดใหญ่ของเรานะคะ จับได้ตามนี้เลยนะคะ เราก็เอาหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย 1 2 3 4 5 6 นะคะ หลักสิบนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ สูตรนี้นะคะ แอดมั่นใจว่าบน 2 ตัวไม่หลุดค่ะ แต่ว่าแอดจะเน้นได้ไหมแค่นั้นละค่ะ สองตัวบนไม่น่าหลุดค่ะ ไม่น่าหลุดนะคะ สูตรนี้หลุดยากค่ะ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ หวยบ่หลุดแล้วเฮ้ย สิหลุดจังใดเนาะ คนสิอัดอยู่ว่าซั่นติ เอานี่นะคะ พอเราได้มาแล้วเราก็จับเลยนะคะ ได้ตามนี้เลยนะคะ ใช้หลักร้อย 164 ก่อนนะคะ ตัวที่ชนกันสุดๆ สามสูตรนะคะ ชนกันสุดๆ สามสูตรแล้ว 164 นะคะ ตัวชนก็ใช่จะมาเสมอไปนะคะทุกคน 164 ค่ะ ตอนนี้เราใช้ 164 นะคะ เราก็ได้ 164 มาแล้วนะคะ เราวางหลักหน่วยหลักสิบแล้วนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ เน้นไปที่ 6259 เลยนะคะ 6259 นี่คือสูตรล้านนะคะ ตัวไหนติด 6 นะคะ ไม่ว่าจะหลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักหน่วยหลักสิบบนนะคะ เอาตัวที่ติดนะคะ 25 เอ้ย 6259 ค่ะ 6259 นะคะ นี่นะคะ 5 6259 นะคะ นี่ 2 นะคะ 6259 ของเรานะคะ อันไหนที่ติ๊ก 6259 เราติ๊กไว้ก่อนนะคะ อันดับแรก อันดับที่ 2 นะคะ ตัวไหนที่ติด 25 นะคะ 25 มาจากตรงนี้นะคะ ชนแอด 25 นะคะ แอดเขียนก่อนนะคะ บนชน 25 นะคะ ชน 25 ล้านนะคะ ชน 25 เนาะ ชน 25 นะคะ นี่นะคะ ชน 25 นี่ชนนะคะ 25 ปากกาแอดหมดนะคะ ขออภัยเด้อค่ะ ปากกาหมด เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ชน 25 สูตรนี้นะคะ ชน 25 งวดก่อนชนเข้าไหม ไม่เข้านะคะ แต่ว่ามันก็ได้ตัวที่เราเน้นนะคะ มันไม่ชนแต่ว่ามันจับได้ค่ะ แอดก็งงอยู่ <laughs> มันไม่ชนนะคะ มันชน 92 เนาะ มันมา 6 นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน แอดก็ชน 25 นะคะ งวดนี้เราก็เน้นไปอีกนะคะ เจาะลึกลงไปอีกที่ 25 นะคะ 25 นะคะ ตัวไหนนะคะ มี 25 บ้างนะคะ ตัวไหนมี 25 บ้างก็นี่ค่ะ 5 นะคะ 5 อะไรที่ติด 25 นะคะ เราเน้นรอบ 2 ไปที่ 25 นะคะ เน้นรอบ 2 ไปที่ 25 อันนี้เน้นผิดค่ะ เออค่ะ ตาลาย เน้นรอบ 2 ไปที่ 25 นะคะ เน้นรอบ 2 ไปที่ 25 นะคะ 25 ตัวนี้ที่ติ๊กไว้นี่เกี่ยวกับ 25 หมดเลยนะคะ แล้วเน้นรอบที่ 3 นะคะ เน้นรอบที่ 3 เป็นเน้นแต้มค่ะ ตัวไหนที่ 25 นะคะ แล้วเข้าแต้ม 6 7 8 9 0 1 2 นะคะ จับเลยค่ะ 6 7 8 9 1 2 มีแต้มไหนบ้างนี่ใช่หมดเลยนะคะ ที่ตีกรอบนะคะ อันนี้ก็หลานมันให้ 46 เนาะ แอดก็เลยทำให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ เข้าหมดเลยนะคะ พวกนี้เข้าแต้มหมดเลย สวยค่ะ สวยเลยนะคะ ชุดใหญ่นะคะ นี่นะคะ เข้าแต้ม แต่ตัวนี้แต้มไม่เข้าค่ะ แต้มไม่ค่อยเข้านะคะ แต้มไม่เข้านะคะ แต่ว่า 2 นี่แต้มเข้าพรึบเลยนะคะนี่ 27 นี่ 26 27 28 นี่น่าลุ้นมากเลยนะคะนี่ 56 มันจะมาตัวไอ้นี่บ่ 56 นะคะ วันพุธก็ 56 ก็เดินดีนะคะ ทุกคน มาดูนะคะ มาดู 6 นะคะ 6 ก็เหมือนกันเลยนะคะ 6259 นะคะ ติดเลย 6259 นะคะ อุ้ย แมงวันมาจากไหนไม่รู้นะคะ 6259 นะคะ ทุกคน 6259 แล้วก็เน้นไปที่ 25 ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ เน้นไปที่ 25 ตัวไหนติด 25 นะคะ ติ๊กไว้ค่ะ 25 นะคะ คัดอันที่ 3 นะคะ อันที่ 3 นะคะ ทุกคน อันที่ 3 นะคะ อันที่ 3 ก็เป็นแต้มนะคะ เป็นแต้มก็เลือกเอาคัดเอานะคะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไอ้นี่กันไปเด้อ บางท่านที่บอกว่าใครจะไปแทงไหวนู่นนี่นั่นนะคะ แอดทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ เน้นและย้ำนะคะ ช่องแอดเป็นแนวทางนะคะ ตัวรูดเรามีค่ะ ตัวรูดบนเรามี เด่นบนเรามีสูตร ชอบสูตรไหนก็จัดค่ะ ชอบสูตรไหนก็จัดนะคะ แอดไม่ได้ให้ทุก FC ตาม โอ้ เป็นเข่งเป็นอะไรขนาดนั้นนะคะ แอดไม่ได้ให้ FC ตามหมดนะคะ โอ้ย ถ้า FC ไหว FC ก็ตามติละจ้ะ โอ้ แต่ขนาดเจ้าของช่องก็ยังเลือกเอาคัดเอาตัวเน้นนะคะ ไปอย่างฉลาดนะคะ ไปอย่างฉลาด ดูอย่างมีไหวพริบนะคะ ดูอย่างมีสติด้วยนะคะ ดูเป็นข้อมูลค่ะ ดูเป็นข้อมูล เรามาหาข้อมูลนะคะ เราต้องเล่นอย่างมีสติ เล่นอย่างนักลงทุนนะคะ ทุกคน บ่แม่นนั่นเขาให้หวยปุ๊บกะสิด่าเขาปั๊บโลดนะคะ คนทำก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ ไม่ขอบคุณแต่ก็อย่าด่านักนะคะ ไม่ขอบคุณแต่ก็อย่าด่านัก ก็ยังเน้นและย้ำนะคะ แอดทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้ามีโชคมีวาสนาร่วมกันก็คงได้หมานได้เฮงได้ปังนะคะ ทุกคนเนาะ เอาเลือกเอาคัดเอาติละค่ะ ดวงไผดวงมันแล้ว อันนี้แอดก็ทำให้ดูว่าเฮ้ยมันประมาณนี้นะนะคะ ประมาณนี้นะ มันจะเข้าประมาณนี้ไหมนะคะ มันจะเป็นตัวไหนเราจะจับได้ไหมนะคะ ทุกคน เราจะจับได้ไหมนะคะ โปรดใช้ ห่วย เฮาก็ใส่อันความสามารถเจ้าของเนี่ยละเว้ย เราก็ค่อยๆดู ค่อยๆไอ้นี่เอานะคะ ค่อยๆดูไปเด้อจ้ะ เราก็มาหาโชคร่วมกันนะคะ อยากมีโชคมีอะไรร่วมกันนะคะ ก็บ่แม่นสิมาด่าแต่เจ้าของช่องเด้อค่ะ บางคนก็ได้เนาะ โอ้ย แทงบ่ไหวเฮาก็บ่เบิ่งแล้วเนาะจ้ะ เฮาแทงตัวใดไหว เราชอบตัวไหนเราก็ดูตัวนั้นนะคะ โอ้ย เน้นและย้ำนะคะ ให้แอดเว้าภาษาแอดเป็นภาษาแอดเนี่ยนะจ้ะ อย่าให้เว้าบ่ฮู้เรื่องเลยเด้อค่ะ หลายๆท่านก็ได้เนาะ โอ้ย เขาให้ตัวไหนก็ดูไอ้นี่นะคะ เขาก็ยังบอกว่าดูเป็นแนวทางนะคะ มีชุดบนมีชุดล่างนะคะ ชอบท่านไหนก็จัดไปนะคะ จักสิเข้ามาเบิ่งเฮ็ดหยังค่ะ คือบ่ฝันเอาโลดเนาะ แอดว่า อันนี้มันเป็นสูตรค่ะ มันมีหลายสูตรนะคะ หลายอาจารย์นะคะ มีของแอด มีของหลานนะคะ ของใครเดินดีนะคะ แอดก็ทำสูตรบนสูตรล่างแยกนะคะ เอานี่นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวตามนี้เลยจ้ะ ชอบค่อยเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็มองผ่านนะคะ มองผ่านแค่นี้เองนะคะ แอดก็ไม่เข้าใจว่า โอ้ย จักสิมาพิมพ์ให้มันเปลืองพื้นที่เฮ็ดหยังเนาะ อันบางคนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อันใหญ่กันละเฒ่ากันละก็ได้เนาะ อันพูดภาษาคนให้เป็นภาษาคนเด้อจ้ะ โอ้ย มีเข้ามีหลุดค่ะแนวทางนะคะ นี่นะคะ ก็ทำให้ดูนะคะ เน้นไปที่นะคะ 2569 นะคะ เอาแล้วก็เน้นไปที่ตัวชน 25 แล้วก็เน้นแต้มนะคะ อันนี้แอดก็ทำให้ดูนะคะ ตัวไหนที่มันชนแอดก็ทำให้แล้ว ปากกาหมดค่ะทุกคน ปากกาหมด อันนี้ก็ชน 25 เนาะ 25 ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อาจารย์ที่ท่านให้น้อยๆ ก็มีนะคะ อาจารย์ที่ท่านให้น้อยๆ นะคะ ฟันแบบแค่ชุดเดียวของอาจารย์ อาจารย์ก็มีนะคะ ก็ไปดูช่องอาจารย์เพิ่นก็ได้นะคะ อุ้ย มีหลากหลายช่องเลยนะคะ ทุกคนไปดูอาจารย์ที่ท่านให้น้อยๆ ก็ได้นะคะ อันนี้เรามาคิดวิเคราะห์นะคะ คำนวณกันนะคะ ว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมนะคะ มาแบ่งปันแนวทางกันมากกว่านะคะ มาเนี่ยหลายๆ ท่านเลยนะคะ ที่แอดบล็อกไปนะคะ แอดขี้เกียจพูดนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ที่ดูเลขของเรานะคะ แต่ก็ยังด่าเรานะคะ แอดก็พยายามอดทนแล้วเนาะ อดทนแล้วนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าถึงที่สุดนะคะ แอดก็ไม่พูดค่ะ หลายท่านเลยนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ที่ปังกับเราแล้วก็ด่าเราไปด้วยนะคะ แอดก็งงนะคะ แอดก็บล็อกเลยค่ะ ดีค่ะ <laughs> แอดก็บล็อกเลยนะคะ จริงๆ ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องดูนะคะ ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องดูประมาณนี้นะคะ เขาก็เอาคนที่เขาเข้าใจเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย จักสิยากอีหยังเนี่ยวะ อันคนก็จะแม่นได้ เฒ่าก็เฒ่าซื่อๆ เด้ เดี๋ยวนี้ แอดก็งึดอยู่ บางท่านนะคะ บอกว่านี่เขาก็จับเอาค่อยๆ หัดดูกันไปเนาะ ไม่มีใครเป็นเซียนขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือทำให้ดูค่ะ ชอบชุดนี้ไหมนะคะ หรือว่าชอบตัวเน้น หรือว่าชอบชุดใหญ่ค่ะ นี่ตามนี้เลยเด้อจ้ะ ตามนี้เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวแอดไปบล็อกก่อน <laughs> เดี๋ยวแอดไปบล็อกก่อนค่ะ แอดไปบล็อกก่อนจ้ะ เดี๋ยวแอดเห็นแล้วค่ะ นี่ละ ผู้ใดที่มาคอมเมนต์แนวนี้ล่ะ เจอข่อยแท้ ข่อยบล็อกแท้ หลายท่านแล้วนะคะ หลายท่านแล้วนะคะ แอดบล็อกแบบไม่ให้รู้ตัวเลยนะคะ บล็อกแล้วก็ไปสร้างอันใหม่มาได้บ่านี่ ไปสร้างอันใหม่มานะคะ งงนะคะ อยากดูเลขเราแต่ทำไมยังมาด่าเราอยู่นะคะ ไม่ขอบคุณแต่ว่ามาด่าเฮา โอ้ ข่อยก็งึดเถอะ งึดคนอีหลีว่ะ เอาตามนี้เด้อจ้ะ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ทุกคน แคปเลยเด้อจ้ะ นี่ละ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวแอดไปบล็อก แอดเห็นแล้ว นี่คอมเมนต์แนวนี้แม่นบ่ได้ <laughs> ลองไปดูแบบ โอ้ มันมีหลากหลายแนวทางนะคะ ไม่มีใครรู้จะเป็นตัวไหนเนาะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ โอ้ คนคิดก็สุดความสามารถคือกันค่ะ คัดเอาค่ะ ช่วยตัวเองด้วยนะคะ ช่วยตัวเองด้วยนะคะ ตัวดงตัวเด่นนะคะ ทุกคน ตัดสินใจกันเอานะคะ ตัดสินใจผิดพลาดก็โทษตัวเองนะคะ หวยบ่แม่นมาโทษผู้ให้เด้บาดนี้ บาดนี้เวลาบ่เข้าก็สิมาโทษผู้ให้เด้บาด อู้ย เยอะเพิ่นว่า โอ้ย แอดก็งึด ปวดหัวอีหลีค่ะ เฒ่าแล้วเฒ่าเลยบ่เฮ้ย เอานี่นะคะ ทุกคนจัดไปเลยนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเด้อจ้ะ มีโชค มีวาสนาร่วมกันนะคะ บางทีนะคะ คอมเมนต์ที่ไม่โอเค เราก็อย่าคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอดหวยเด็ดๆ เขานะคะ เดี๋ยวเฮาสิอดหวยเด็ดๆ เขาอีหลีเด้อค่ะ หวยวันดีคืนดี เผื่อเขาพาแตกสามตัวตรงทำยังไง หมู่เขาแตกสะสายยายหยังอยู่ เจ้าของเฮ็ดเซเวอยู่ได้ เอาค่ะ แต่ด่าเขาหลายค่ะ บ่ศึกษาแนวทางจักเทื่อนะคะ เปิดใจรับแนวทางนะคะ เปิดใจรับข้อมูลค่ะ เราก็ โอ้ย ถ้าแม่นขนาดนั้นข้อยคงผู้เดียวเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนไปแล้วเด้อจ้ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ